หลายคนให้ความหมายคำว่าโลกสวยในเชิงลบในเชิงไม่ดีไม่สร้างสรรค์ เช่นบอกว่าคนที่โลกสวยคือคนที่มักจะไม่อยู่ในความจริง คือคนที่เพ้อฝันหลอกตัวเอง หรือโลกสวยเกินไปก็เกรงว่าจะถูกหลอกถูกคดโกงได้ง่ายอย่างนี้เป็นต้น แต่โดยส่วนตัวแล้วฉันเชื่อว่าคำว่าโลกสวยก็คือโลกที่คนคนหนึ่งสร้างขึ้นมาด้วยตนเอง ถ้าเราสร้างโลกชนิดไหนเราก็จะอยู่ในโลกแบบนั้น เราสร้างโลกสีดำสีเทาเราก็จะอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์ความเศร้าหมดพลังท้อแท้สิ้นหวัง เห็นอะไรก็เป็นเรื่องไม่ดีเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคไปทั้งหมด เราก็สร้างโลกสีดำหรือสีเทาขึ้นมาด้วยตัวของเรา แต่ถ้าบางคนที่เห็นโลกเป็นสีชมพูสดใส เห็นโลกเป็นสีฟ้าสดใส เห็นโลกเป็นสีน้ำเงิน สงบนิ่งเข้มแข็ง พวกเขาเหล่านั้นต่างก็สร้างโลกของตัวเองขึ้นมาด้วยเช่นกัน สร้างขึ้นมาด้วยความคิดความเชื่อของตัวเราเอง แล้วถ้าหากว่าคนที่โลกสวยมีความไม่มั่นใจว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรไม่ให้ถูกหลอกลวงได้โดยง่าย ฉันเชื่อในกฎแห่งกรรม ซึ่งเป็นกฎกฎหนึ่งในกฎธรรมชาติ คนที่คิดอะไร ทำอะไร พูดอะไร หรือคิดจะคดโกงคนอื่น ทำไม่ดีกับคนอื่น เขาเหล่านั้นย่อมสะสมพลังงานเชิงลบเอาไว้ในตัวเอง เขาหาได้มีความสุขที่แท้จริงไม่ แม้ว่าจะหลอกลวงคนอื่น ทำให้คนอื่นเสียทรัพย์สิน เสียความรู้สึก หรืออะไรก็ตาม แต่ในท้ายที่สุดจิตวิญญาณของเขานั้นก็จะสะสมเอาแต่ความคิดเชิงลบ ความเชื่อเชิงลบ และพลังงานเชิงลบเข้าไปทำร้ายตัวของพวกเขาเอง หรือที่เรียกกันว่าแพ้ภัยตนเองนั่นเอง ดังนั้นเราทุกคนสร้างโลกของตัวเราเอง เราอยากจะอยู่ในโลกที่สวยงามที่ตัวเราเองสร้างขึ้นมา หรือเราจะอยู่ในโลกความจริงที่เราใช้ความเชื่อว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ โลกนี้เต็มไปด้วยปัญหา โลกนี้เป็นสีเทาสีดำ ผู้คนไม่น่ารัก โลกนี้อยู่ยากเงินหายาก เราอยากจะอยู่ในโลกเช่นนั้น ที่เราเป็นคนสร้างขึ้นมาเองอย่างนั้นหรือ